3 บทสนทนาในภาษาเกาหลีนะคะ อย่าตอบกลับแบบนี้ไม่งั้นโดนด่าแน่นอน여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะวันนี้เข็มมี 3 บทสนทนามาฝากที่เราต้องระมัดระวังในการใช้งานมากๆ และแม้ว่ามันจะเป็นแบบสุภาพ เราคุยกันว่าแบบสุภาพชาวเกาหลีไม่ว่าอะไรหรอกนี่ใช่ไหมแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเนื้อหาของมันเป็นยังไงเวลาเราพูดเราใช้พูดมันเป็นยังไงมากนะคะ ซึ่งแม้ว่าคำคำนั้นจะเป็นคำสุภาพแต่ถ้าหยิบมาใช้ไม่เหมาะสมก็อาจจะถูกโกรธได้นะคะคำแรก 왜요 왜요 ทำไมคะทำไมล่ะคะ점심 먹었어요? 왜요 คำว่า 왜요 นะคะแปลว่าทำไมใช่ป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปใช้แบบไม่เหมาะกับบทสนทนาอาจจะทำให้เรารู้สึกหน้าหมั่นไส้ด้วยนะคะเหมือนเราถามคนอื่นว่าแบบอ๋อไปไหนมาทำอะไรแล้วเขาถามทำไมหรอ เห็นไหมมัน make sense นะคะดังนั้นแม้จะเป็นคำสุภาพก็ต้องระมัดระวังนะคะคำที่สองนะคะที่เขมอยากจะให้ระมัดระวังกันก็คือคำว่า알아서 할게요 알아서 할게요 คำนี้นะคะแปลว่าฉันจะจัดการเองฉันจะทำตามที่ฉันรู้ฉันจะทำตามที่ฉันเข้าใจเองเดี๋ยวทำเองไม่ต้องยุ่งแบบนี้นะคะทีนี้알아서 할게요 ลงท้ายด้วยโยเป็นคำสุภาพแต่เวลาใช้ต้องระมัดระวังมากทุกคน어려워요? 제가 도와줄까요? 아니요, 제가 알아서 할게요. จะเห็นได้ว่านะคะการปฏิเสธเรื่องการขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามนะคะเรามีวิธีปฏิเสธอีกเยอะมากพยายามจะใช้คำนี้นะคะพยายามจะใช้คำนี้นะเพราะว่ามันอาจจะไม่สุภาพถึงมันจะสุภาพนะคะแต่ว่ามันมีความหมายที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะคำที่3นะคะคำนี้เราเจอได้ยินบ่อยๆในซีรีส์นะคือคำว่า보면몰라요ถ้าเทียบกับภาษาไทยง่ายๆเลยก็คืออ้าว ดูไม่ออกหรอว่าทำอะไรอยู่ดูไม่รู้เรื่องหรอแบบนี้นะคะอ่ะ อันเนี้ยใช้ต้องระมัดระวังมากแม้จะเป็นคำสุภาพก็ไม่เหมาะสมนะคะ보면ถ้าดูแล้วเนี่ย몰라요ไม่รู้หรอก็คือดูไม่ออกหรอดูแล้วไม่เข้าใจหรอมองไม่ออกหรอนั่นเองค่ะ귀엽다 가방 샀어요? 보면 몰라요? 네? ดังนั้นนะคะสามคำนี้จึงเป็นคำที่ควรจะระมัดระวังเอาไว้มากๆนะคะคำแรก 왜요 왜요 ทำไมหรอทำไมอ่ะคำที่สองนะคะ알아서 할게요 알아서 할게요เดี๋ยวจะทำเองเดี๋ยวฉันจัดการเองและคำที่สามค่ะ보면 몰라요 보면 몰라요ทำไมหรอดูไม่ออกหรอแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังเอาไว้มากๆเพียงแค่เราเลือกใช้คำนะคะแล้วก็บทสนทนาที่เหมาะสมแล้วก็จะกลายเป็นคนที่น่ารักมากขึ้นแล้วค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเผื่อจะได้กลับมาดูเข็มย้อนหลังด้วยไปแล้วค่ะทุกคนอันยอง